สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง SP เซนนะคะของเบ้งวันนี้นะคะมากับรถกระบะนะคะ สวยๆแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะคันนี้เป็นตัว Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว E นะคะ เป็นตัว Smart Cab นั่นเองยกสูงนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เลขไมล์น้อยมากนะคะ เพียง 97,000 กิโลเมตรนะคะ ตัวรถเป็นรถปี 2019 นะคะ ใครที่สนใจคันนี้จองออกรถนะคะ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเอิญจะพาไปดูบอดี้ภายนอกภายในตัวรถของคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ต้องบอกก่อนราคาของคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 525,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ 11,000 บาทนะคะ 72 งวด เดี๋ยวพาไปดูบอดี้กันเลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมตัดด้วยรังผึ้งสีดำแบบนี้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ช่วยในการขับขี่ได้ปลอดภัยขึ้นนะคะ อีก 2 จุด มีในส่วนตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อย พร้อมทะเบียนรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียน 4001 นะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ที่จะได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานหัวน็อต 6 รูนะคะ พร้อมกับตัวยางที่จะได้นะคะ เป็นยาง ดอกยางหน้ายางของคันนี้ ติ๊กตอก คันนี้นะคะเขาเป็นตัว ยาง P 265/65 R17 นะคะ นี่ ดอกยางหน้ายางถือว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะ บันไดข้างอยู่ครบนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง หูกระจกเป็นโครเมียม ติดฟิล์มมาให้รอบคันพร้อมใช้งาน พร้อมกับตัว ที่จับประตูเป็นแบบโครเมียมเลย นี่สวยมากเลยนะคะทุกคน รายละเอียดต่างๆนะคะ ก็เดิมๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวไฟด้านท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มาพร้อมโลโก้ Hilux นะคะ ตัว E แล้วก็เป็นตัว Revo นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่จับด้านหลังเป็นโครเมียมเซ็นเซอร์นะคะ ช่วยในการถอยด้านหลังอีก 2 จุด พร้อมกับบันไดด้านท้ายนะคะ ที่เป็นกันชนหลังเป็นโครเมียมนั่นเอง สวยมาก พื้นที่นะคะของตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถอาจจะยังไม่ได้สะอาดแบบ 100% เพราะว่าเป็นรถที่ยังไม่ได้เอามาตั้งขายแบบ 100% นะคะ เก็บรายละเอียดบางส่วนอยู่นั่นเอง แต่บอกก่อนว่ารอบคันนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะเขาสวยเดิมจริงๆนะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้นะคะ แล้วก็ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังแน่นอนนะคะ สามารถมาดูรถได้เลยนะคะ ร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ชื่อเต็นท์ว่า SP Center Car ขงเบ้งนะคะ อยู่ติดริมถนนข้างโรงพยาบาลเสรีรักษ์เลยนะคะ สามารถนัดมาดูรถได้นะคะ ร้านเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่อยากจะนัดมาดูรถนะคะ แล้วก็อยากเช็คด้วยนะคะ เครดิตลูกค้าหรือว่าอยากเช็คนะคะ ในส่วนของตัวค่างวด หรือว่าอยากเช็คในส่วนของการเตรียมเอกสารนะคะ แนะนำโทรสอบถามเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ สามารถ add ไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน พามาชมภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในคันนี้เป็นสีดำเช่นเดิมเลยนะคะ ที่จับประตูเป็นแบบโครเมียม เดินหน้าตะเข็บภายในรถเป็นสีดำนะคะ กระจกเป็นออโต้คนขับเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อย กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ได้เลยนะคะ พร้อมกับตัวควบคุมเป็นกุญแจนั่นเอง นี่ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction ทั้งฝั่งเดียวนะคะ เซ็นทรัล ในส่วนของตัวควบคุมที่พวงมาลัยจะมีที่รับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะสำหรับคันนี้ให้เห็นกันเลย ตัวนี้นะคะก็มีในส่วนของตัว FM AM AUX รองรับให้นะคะ แล้วก็ Air Analog นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้มีโหมดประหยัดน้ำมันนะคะ Eco แล้วก็โหมด Power ภายในได้เป็นเบาะผ้า สีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้เลย นี่สวยมาก และที่สำคัญแคปเขาเปิดได้นะ เปิดได้เลยนะคะทุกคน นี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ หัวน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆนะคะ ด้านหลังตัวรถเขาก็มาพื้นที่ด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะสำหรับด้านหลังนะ อันนี้ก็มีหนังมาให้เพดานด้านบนไม่มียันใดๆนะคะ รถสวยคัดเกรด A มาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคันนี้แนะนำว่าไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าได้เกียร์ออโต้ออปชั่นเขาถือว่าจัดเต็มได้ตัวยกสูง ได้รถสีบรอนซ์ดูแลง่ายรักษาง่ายนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวแคปด้วยพื้นที่การขนของขนสัมภาระด้านหลังคือว่าเยอะมากๆเลย เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องของคันนี้กันเลย พามาชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ มาพร้อมกับตัวห้องเครื่องเป็นเครื่องเดิมแบบนี้เลย ฝาครอบเครื่องเดิมๆไม่แตกไม่ชำรุดเลยนะคะ หัวน็อตรายละเอียดโครงสร้างให้เห็นกันเลยนะคะว่าน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนะคะ ก็ไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญนะคะคันนี้ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆแบบนี้ หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลย รถสวยคัดเกรด A จริงๆนะคะ มาพร้อมกับตัวแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดิมๆจากตัวรถเลย นี่สวยมาก ให้เห็นกันเลยเดิมๆจริงๆนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจออกรถนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4 ตัว EP Runner นะคะ ได้รถปี 2019 เกียร์ออโต้ไปใช้งานนะคะสำหรับตัวแคปยกสูงนะคะ สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะคะ เอามาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวภายในนะคะที่บอกเลยว่าเดิมๆทั้งคันนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้นะคะ ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะคะ สามารถโทรสอบถาม 097-169-3884 ได้เลย สามารถแอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตรถสวยคัดเกรด A ให้กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ